สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้ วันนี้ผมพามาชมรถกระบะสี่ประตูน่าใช้นะครับขับเคลื่อนสี่ล้ออีกหนึ่งคันนะครับใครที่ไม่ทันคันก่อนนะครับทั้งสีแดงแล้วก็สีฟ้านะที่ผมขายไปแล้วสำหรับ NISSAN FRONTIER นะครับเขาบอกว่าเป็น Big M Frontier คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อยซีซีนะครับ ที ดี ยี่สิบห้า ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดานะครับปี สองพันหนึ่ง นะใครที่ถามเข้ามาไม่ทันคันก่อนก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ สวยเหมือนกันฮะสวยเหมือนกันแล้วก็คันนี้ต้องบอกว่าเดิมเดิมโอ้เดิมหลายอย่างนะแล้วก็ดูเขามีเสน่ห์อยู่ในเรื่องของหน้าตานิสสันก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับช่วงล่างดีนะครับแข็งแรงนะครับบรรทุกอะไรต่างๆกินขาดนะครับแล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็น สองพันห้าร้อยซีซีเทอร์โบอันนี้ประหยัดอยู่นะใช้ได้นะครับถ้าเทียบกับค่ายอื่นในยุคนั้นนะครับราคาก็จะ drop ลงมาหน่อยอะบอกราคาดีกว่าบอกราคาดีกว่าขายเท่ากันกับสองคันก่อนแล้วกันนะครับคันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับก็เป็นตัวเลือกที่นะราคาไม่สูงมากนะครับเทียบกับราคาเทียบกับสภาพแล้วกันเนาะนะครับอาจจะมีคันอื่นที่ถูกกว่านี้สภาพก็อยู่ที่ราคาก็จะเป็นตัวกำหนดสภาพรถด้วยนะครับนะ ดูในเรื่องของตัวรถกันหน่อยนะครับให้ดูรอบคันนะครับ อ่านะครับมีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับก็จะมีจมูกให้นะครับด้านหน้าเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้เขาจะเป็นอ่า Frontier Big M อ่าไม่ใช่ Frontier เขาจะบอกว่าเป็นนิสสัน Big M ตาลึกนะครับที่เป็นตาอ่าลึกเข้าไปแล้วก็ตัวนี้จะเรียกเป็นตาเต็มแล้วนะครับนี่สวยอยู่นะมีไฟตัดหมอกให้นะครับพวกกระจังหน้าต่างๆยังสวยนะครับอ่ากันชนหน้าอ่ากันชนหน้าตรงนี้เป็นโครเมียมไม่เหลืองไม่มีสนิมนะครับหลายคันก็จะ เก่าไปตามอายุนะครับกระจังหน้าต่างๆสวยไฟก็ไฟเดิมนะครับแต่ขัดได้ประมาณนี้ไฟมุมเปลี่ยนให้คู่มาให้เรียบร้อยนะครับ ยางนะครับเป็นยาง เอ ที นะครับแม็กเนี่ยผมทำสีใหม่นะครับด้านหน้าก็จะมี auto free lock นะครับพวกข้อพวกนี้ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ให้ดูสวยงาม แล้วก็ยางกู๊ดเยียร์นะครับปี สองพันยี่สิบสองยังใช้ได้ยาวๆนะ นี่เป็นดอก เอ ที นะครับก็ไปได้หลายหลากหลายสภาพถนนนะครับ ด้านข้างเขาจะติดว่า Intercooler Turbo นะครับภูมิใจนำเสนอในยุคนั้นมากเลยนะนะครับนิสสันก็เป็นเจ้าหนึ่งที่ทำตลาดออกมาพอมันแข่งกับตัว ไทเกอร์หรืออะไรเงี้ยนะครับในยุคนั้นก็อาจจะสู้ไม่ได้เรื่องของป้ายแดงนะครับแต่พอมาเป็นมือสองเนี่ยในราคาที่แสนกว่าบาทเท่าๆกันเนี่ยนะครับแล้วก็สภาพสวยๆที่ยัง น่าเก็บแบบนี้ผมว่าน่าใช้เลยนะครับฟิล์มติดใหม่ให้นะครับรอบคัน สติ๊กเกอร์ผมเบิกใหม่ให้นะครับอันนี้อยากให้รู้ว่าเป็น โฟร์ wheel จริงๆมันจะมี โฟร์ wheel ด้านหลังตรงนู้นนะครับแต่ว่า <laughs> ด้านข้างก็อยากให้มี สัญลักษณ์บอกว่าเป็นออฟโรดนิดนึงนะครับ นี่เอาละเข้าได้เข้าสวนได้เลยสบายนะครับบันไดข้างไม่ได้ติดมานะครับนี่ถ้าทรงนี้นะถ้านิสสันทรงเนี้ยเขาจะเสมอกันเห็นไหมครับด้านหน้าทั้งกันชนนะครับกันชนหน้ายาวมาถึงด้านข้างยาวไปถึงด้านหลังเนี่ยเขาจะเสมอกันเวลาไม่มีกันบันไดมันสวยแต่ถ้าเป็นอีซูหรือว่าโตโยต้า กันชนหน้าเขาจะยาวมันจะดูไม่ไม่ค่อยสวยนะผมว่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับ กันชนท้ายมีให้เรียบร้อยนะครับสติ๊กเกอร์เดิมหมดเลยนะ นี่ Big M Frontier เห็นไหม โฟร์ wheel อันนี้นิสสันยังลอกๆอยู่เลย แต่ฝาท้ายครับเดิมครับนะให้ดูช่วงล่างหน่อยนะครับอันนี้ช่วงล่างเดิมนะโช้คเดิมแต่ว่าผมไล่เก็บดำมาแต่ให้ดูว่าคือถ้าเป็นรถที่ลุยแดงจริงๆเนี่ยมันทำความสะอาดอย่างนี้ไม่ออกนะครับนี่ฮะ ไม่ผุนะด้านล่างเห็นไหม นะสีเดิมก็ยังคงอยู่แล้วก็สภาพเนี่ย คือวิ่งบนถนน ดำเป็นหลัก <laughs> ถ้าสภาพอย่างนี้นะส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ ก็จะแดงแต่ท่อนั่นแหละนิดหน่อยนะครับด้านหลังอันนี้มีบุบหน่อยนะแต่ผมมองว่ามันเดิมนะครับอันนี้มีบุบผมก็เลยแต้มเอานะครับนี่เล่าให้ฟังชัดเจน นะครับแต่ก็คือกระบะทั้งลูกไม่ได้ทำสีนะครับ ไหมยางเยิงอะไรต่างๆสวยงาม ประมาณนี้ประมาณนี้ ไปดู ภายในกัน liner สวยๆนะครับ liner ไม่มีบรรทุกหนักนะแม็ก liner นะครับอ่ะ ดูภายในดูภายในด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับ แผงประตูผมหุ้มให้ใหม่ตรงนี้เป็น หนังแล้วนะครับ แล้วก็พวกลายไม้ต่างๆยังสวยงามอยู่นะครับล็อกกระจก central lock ออโต้หนึ่งบานกระจกไฟฟ้าออโต้หนึ่งบานก็ยังใช้งานได้นะครับ ตัวเบาะนะครับผมหุ้มใหม่แค่ ชิ้นหน้านะครับเป็นตัวเบาะเบาะฝั่งคนขับนะครับเนี่ยหุ้มให้ใหม่จริงๆก็หุ้มทั้งตัวแหละนะครับ เหมือนที่ผมรีวิวให้ชมไปแล้วนะครับ ถ้าใครที่ติดตามตั้งแต่คันนี้เข้ามาก็จะเห็นว่าเบาะมันขาดผมก็เลยเปลี่ยนให้ทั้งอันจะไม่ได้ซ่อมแค่ชิ้นมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ฝั่งด้านข้างนะครับผู้โดยสารก็จะมีลอกๆอยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับนิดหน่อยแต่หนังก็หนังแตกลายงานอะไรต่างๆเดิมไม่ขาดนะครับมีแค่ถลอกประมาณนี้นะครับแต่แผงประตูพวกนั้นอ่ะผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยหุ้มใหม่นะครับ อ่าเขาเรียกว่าลายไม้เออโอ้ นึกตั้งนานลายไม้นะครับยังสวยงามอยู่เห็นไหมครับตัวห้องแอร์ เนี่ยคอนโซลตรงด้านหน้านะครับนี่ด้านบนสวยนะ ผมชอบนะสมัยก่อนเขาจะมีร่องแบบนี้ไว้วางเหรียญวางพระวางโทรศัพท์ก็ได้นะครับนี่ สวยงามไม่แตกนะครับ นี่กระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับหยิบหมุนได้อันนี้ไฟตัดหมอกนะครับ พวงมาลัยผมก็หุ้มใหม่นะครับหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับเดิมๆเขาจะเป็นอ่าเหมือน อ่ามันจะคอนๆหน่อยนะครับใครที่เคยใช้นิสสันนะจะรู้ว่ามันจะมีแกนเหล็กข้างในแล้วก็เวลาบิดมันจะไม่กระชับผมก็เลยหุ้มใหม่ดีกว่านะครับสวยงาม ก็ เครื่องเล่นนะครับเป็นเครื่องเล่น Isuzu สองดินนะครับใส่ได้พอดีเป๊ะ ใช้งานได้นะอ่ะผมสตาร์ทให้ดูอีกที อ่าสตาร์ทเลยดีกว่านะครับ ชึ่งเดียวติดเลย <laughs> อ่ะเลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อย กิโลเออโอ้โหถือว่าวิ่งน้อยด้วยซ้ำนะครับเครื่องยนต์นิ่งๆนะรอบอยู่ประมาณสักอ่าแปด เจ็ดแปดร้อยรอบนะครับก็ถือว่าปกตินะครับความร้อนขึ้นปกติ นะครับแล้วก็เครื่องเล่นเนี่ยใช้งานได้ปกติเกียร์ โฟร์ wheel นี่สำคัญรถขับเคลื่อนสี่ล้อต้อง โฟร์ wheel ใช้งานได้นะครับ โฟร์ wheel ใช้งานได้ปกตินะครับขับสองขับสี่ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับเอาไว้เข้าไหลเขาสวนได้สบายแน่นอนนะครับแล้วก็ผ้าหลังคานะครับรุ่นนี้จะเป็นหนังนะ นี่เอามีรอยเจิมนิดนึงนะครับเป็นแป้งเช็ดออกได้นะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ล้าง <laughs> เนี่ยพอดีอุบลโหยท่านผู้ชมดูนะ ฝนตกนะครับฝนตกตลอดเลยนะครับก็เลยอ่ะยังไม่ได้ไปที่คาแคร์เลยอ่ะเช็ดๆเอาหน่อยก็ยังมันก็สวยงามแล้วนะครับแต่ก็ถ้ายังไงก็เดี๋ยวล้างให้อีกทีนะแต่ให้ดูว่า ประมาณนี้ก็คือ เก็บงานมาแล้วก็ประมาณนี้ได้เลยนะครับขายได้เลยนะนี่ <laughs> บางทีก็ขายเลยแหละแต่ผมเอาไปสปาให้อีกรอบนะแต่ให้ดูอ่าโดยรวมกันก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวปึ๊บอ่ะอยู่คนเดียวนะฮะเดี๋ยวดึง อ่ะเครื่องยนต์นะครับนี่อินเตอร์คูลเลอร์นะครับเทอร์โบ สองพันห้าร้อย ซีซี ที ดี ยี่สิบห้า นะครับ อ่าดูความเดิมนะ เห็นไหมครับ น็อตไม่แกะนะครับท่านผู้ชมน็อตไม่แกะนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับนี่ดู ห้องเครื่องภายในนะครับ นี่ เลขคันหน้ายังอยู่ครบนะครับ สติ๊กเกอร์สยามนิสสันยังอยู่นะครับ นี่อันนี้คือความเดิมของเขานะ อ่าจะบอกว่าสวยเหมือนคันก่อนไหมผมก็ต้องบอกว่าเป็นคันหนึ่งที่ สภาพสวยเลยแหละนะครับเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนนี่ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าในตลาดตอนนี้นะครับถ้าเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อราคาค่อนข้างแพงแล้วนะแล้วก็ดูอยู่ที่สภาพเหมือนที่บอกนะครับอยู่ที่สภาพอยู่ที่การดูแลของเจ้าของเดิมด้วยนะครับเหมือนอย่างเนี้ยผมก็เอามาเก็บงานต่างๆนะครับบางคันก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับถูกกว่านี้หรือรุ่นอื่นก็อาจจะถูกกว่านี้เหมือนกันแล้วแต่ท่านผู้ชมนะแต่ผมมองว่าถ้านิสสันเนี่ยมันมีความแข็งแรงแล้วก็เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ที่เป็นเทอร์โบเนี่ยอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยพวกเนี้ยผมว่าอัตราเร่งมันดีบรรทุกได้ยังดูร่วมสมัยอยู่แต่ถ้าเก่ากว่านี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แล้วนะครับในยุคนี้เอาแล้วแต่นะแล้วแต่ในราคา หนึ่งแสน กว่าบาทก็เป็นตัวเลือกนะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ โทรเข้ามาสอบถามเงื่อนไขต่างๆในการออกรถได้เลยนะวันนี้ผมเป็นต่อลาไปก่อนนะครับช่วงนี้ฝนตกแล้วก็เที่ยวบ่อยเหลือเกิน <laughs> อาจจะไม่ค่อยมารีวิวรถสวยๆแต่ต้องบอกว่ามีรถขับเคลื่อนสี่ล้อเข้าใหม่หลายคันนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ